สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับร้านวิภาดาแทรกเตอร์อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ วันนี้ทางร้านมีรถไถคูโบต้า เอ็ม ห้าพัน มานำเสนอนะคะ ผู้นำเสนอคือน้องไฮและน้องเอมี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องไฮมีรถไถมานำเสนอนะคะ รถไถคูโบต้า เอ็ม ห้าพัน เอส ยู เอกสารเล่มทะเบียนครบค่ะ เครื่องเกียร์ดี คันนี้เก็บสีให้ใหม่ ปรับสภาพใหม่สวยๆ พร้อมใช้งานเลยค่ะ ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่ ยางหลัง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก็บรั่วซึมให้ทั้งคันเลยนะคะ มาพร้อมกับอุปกรณ์ สอง ชิ้น ใบมีดดันดินหน้า ผานพรวนค่ะ เปิดราคาขายอยู่ที่ สองแสน สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท สวยๆ พร้อมใช้งานเลยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวมาทดลองระบบให้ดูค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะพาชมรอบตัวรถนะคะ อ่าเครื่องนี้ไม่มีระบายนะคะ คูโบต้า เอ็ม ห้าพัน เอส ยู ค่ะ สวยๆ พร้อมใช้งานนะคะ มาพร้อมกับอุปกรณ์สองชิ้นค่ะใบมีดดาดิน่าแล้วก็ผานพรวนค่ะ เปิดราคาขายอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เอกสารเล่มทะเบียนครบนะคะ
สองแสน
เปิดราคาขายอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เอกสารเล่มทะเบียนครบค่ะ และสวยทั้งสี่แค่เลยนะคะ ค่ะลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อได้นะคะ
ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สาม เก้า เจ็ด สอง นะคะ หรือมาทดลองขับได้นะคะที่ร้านตั้งอยู่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ สินค้าส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตร ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามน้องไอด้วยนะคะ ที่ร้านวิภาดาแทรกเตอร์อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ